สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับผมแกะกล่องนะครับผม Digimon Pendulum Color นะครับเวอร์ชัน25 ปีนะครับ วันนี้เราจะมาแกะสีแดงนะครับผม ก่อนหน้านี้ผมซื้อมือ 2 มานะ เป็นตัวเวอร์ชัน1นะ Nature Spirit นะครับผม ก็ มือ 2 ก็โอเคครับ เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับผม ก็เลี้ยงแล้วมีความสุขดีนะ ก็เลย จัดมา ซื้อเลี้ยงคู่กันอีกหนึ่งเครื่องนะครับผม นี่จะมารีวิว แกะกล่องนะครับผม ตัว Digimon รุ่น Pendulum นะ Pendulum แปลว่าอะไร แปลว่าลูกตุ้มนะครับผม ก็คือตัวนี้ครับเขาจะมี ลูกตุ้มอยู่ข้างในเครื่องนะ เวลาเขย่าจะมีเสียงเนี่ย ไม่รู้ได้ยินกันหรือเปล่านะแก๊ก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 นะ มีไว้ทำไมนะครับ มีไว้ใช้เวลา ฝึกฝนหรือว่าเวลาต่อสู้เนี่ย แทนที่จะกดปั๊มปุ่มรัวๆ จะใช้การ เขย่าลูกตุ้มแทนนะ ขอดูแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะฝึกให้ดูหนึ่งครั้งแล้วกัน นะครับผม การเขย่านะ จะเทสให้ดูแล้วกัน นะครับเราเลือกไปที่เมนูฝึกปึ๊บ สีแดงแปลว่าเราต้องเขย่าไปถึงสีแดง พร้อมลุย โอเค ถึงสีแดงเราก็หยุด นะ นี่ โอเค ประมาณนี้นะครับ รุ่นเขย่า นะครับผม ก็วันนี้จะมาแกะสีแดงนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับ สีแดงนะครับเขาจะเรียกว่า Nightmare Soldier นะ นี่จะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ Nightmare Soldier นะครับผม เลี้ยวออกมาก็จะเป็นพวกผีพวกอะไรพวกนี้นะครับ เป็นเครื่องที่แพงที่สุดของPendulum Color เลยนะ ตัวนี้นะครับ ผมได้มาเป็นสภาพมือหนึ่งนะ เราจะมาแกะพร้อมกันเลยดีกว่า นะครับ เอาละคัตเตอร์มา ลงเลย เบาๆ กลัวโดนกล่อง โอเคนะครับ กล่องนี้ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่า ของมันแพง นะครับ โอเค ขออนุญาตนะครับ หนีบสติกเกอร์ออกนิดนึง นะครับ สักครู่นะครับ โอ้ยากแฮะ โอ้ทำต่อหน้ากล้องยากเหลือเกิน เอาเป็นว่าเปิดเลยดีกว่า เดี๋ยวสติกเกอร์เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ทีหลังนะ ครับ โอเค เปิดด้านนี้ หลุดแล้ว นะครับ นี่นะ แล้วกล่องมันก็ได้เปิดออกมาแล้วนะครับผม ทำไมยังดึงไม่ออก แน่นนิดนึงนะครับ โอเค ข้างในมีอะไรมาดูกันเลย นะปึ๊บ ออกมาแล้วนะครับ เป็นคู่มือนะ อันดับแรกแล้วก็สายชาร์จนะครับ แยกไว้ก่อน อันนี้ตัวเครื่องนะครับผม นี่นะครับ bubble ก็จะมีรูปด้วยนะ วิสาด วิสมอนนะ โอ้เครื่องโคตรใหม่นะครับผม เครื่องใหม่มาก นะครับ ขออนุญาต ไม่จับมันเยอะนะครับ เครื่องนี้นะครับ ซื้อมานะครับ จาก ที่ญี่ปุ่นเนาะเว็บญี่ปุ่น นะครับผม ราคาที่ได้มาตกประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ราคาที่ปัจจุบันเขาขายกันอยู่นะครับ น่าจะประมาณ 8,000 เนอะ 8,000 บาทแล้วนะตอนนี้นะครับ ส่วนราคา pre-order นี่ถูกมากๆ ไม่อยากจะพูดถึงราคาตอน pre-order นะครับ ส่วนเครื่อง Nature Spirit นี่ได้มาประมาณ 3,300 บาทนะ มือ 2 แต่มือ 1 นี่น่าจะประมาณ 5,000 นะครับผม 5,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามา test เปิดเครื่องกันดูสินะ เปิดเครื่องกดปุ่ม C ค้างไว้ เปิดติดแล้ว เปิดติดปุ๊บเราก็มาตั้งเวลานะครับ สมมติว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว เป็น 10:30 แล้วกัน โอ้ เวลาไข่มันขึ้นมาต้องเขย่านะ เขย่า100 ครั้ง นะครับ จะได้เป็น stat ที่ดี นะครับ อันนี้ test เปิดเครื่องก่อนนะ ส่วนเครื่องเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปติดฟิล์ม นะครับผม เอาไปติดฟิล์มแล้วก็เอาไปทำการ ใส่ เคสแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าซิลิโคน <laughs> ใส่ซิลิโคนก่อนนะ เดี๋ยวรอฟักตัวนี้ก่อนแล้วกัน ต้องเขย่า1 นาทีอะ แป๊บนึง เดี๋ยวไข่มันจะฟักออกมานะครับ ภายใน1นาทีเนี่ยเราต้องเช็คให้ได้100ครั้งนะครับผม ตัวที่เกิดออกมาเนี่ยจะเป็น stat ที่พิเศษขึ้นนะ stat บวกขึ้นมาหน่อยนึง เริ่มเมื่อยแขนเหมือนกันแฮะ พอยังแหละ เช็ค โอเค โอเค ออกมาแล้วนะครับ เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวควันนะ หิวโซมาเลยนะครับ นี่นะครับคือเครื่องมือหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวให้อาหารแป๊บนึง เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่ามือหนึ่งชัวร์ไหม ต้องดูไปที่อัลบั้มนะ นี่นะครับ เปิดตัวแรก 2 3 ไม่เคยเปิด ไม่มีตัวไหนเคยเปิดเลยนะครับ เป็นเครื่องมือหนึ่งแท้ๆเลยนะครับ ผมได้มาในราคา 5,000 กว่าบาทนะครับผม โชคดีมากๆนะครับ อันนี้แค่รีวิวแกะกล่องนะครับผม ก็จะขออนุญาตจบคลิปด้วยความรวดเร็วไปเพียงแค่นี้นะครับ อุ้ย Nature Spirit นะครับ กล่องแรก กล่องนี้เป็น Nightmare Soldier นะครับ สีแดงดำนะครับผม ขออนุญาตนำไปอย่างที่บอกติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ใส่ซิลิโคนเคสนะครับ เรื่องวิธีเล่นเรื่องการเล่นอะไรเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะ หลังจากนี้นะครับผม กล่องนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนำไปเก็บนะ เพราะว่ากล่องก็ต้องรักษาไว้ให้สภาพคมๆนิดนึงนะครับ โอเค คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ